สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกับเกม Dungeon Done นะหลังจากที่คลิปที่แล้วพี่เล่นกับมาร์ทไปสองคนรู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีวันนี้เราตามตี้มาให้ครบหกคนเลยครับประกอบไปด้วยคุณสมาร์ตี้คนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แชมป์ครับผมคูคูหายไปนานไหนอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับนี่ตัวผู้หญิงนี่นี่นี่
ย้อมผมแดงมาเลยนะฮะสบายดีไหมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรื่อยๆครับสบายดีครับ
เอ้ยและอีกสามคนนี้เป็นแฟนคลับของเราทั้งสิ้นได้แก่น้องแคทอ่าเปิดเสียงพัดลมหน่อยเร็วพัดลมเป่าไมค์เร็วอยากได้ยินเร็ว
สวัสดีครับ
เอาปิดแล้วเหรอพะโถเอ้ยต่อไปนะครับน้องฟุก
ครับ
อ่านี่น้องฟุกนะเสียงมาอย่างแมนเลยเห็นตัวผู้หญิงอย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงนะครับผมมีห่ำทุกคนนะครับผมทีสตาร์สวัสดีครับ
ครับ
เสียงเหมือนฟุกเลยอ่ะนี่ใช้ไมค์เดียวกันไหมเนี่ยโอเคครับวันนี้เราหกคนจะลงไป loot ของให้ได้มากที่สุดเกมนี้คือไม่ว่าใครจะ loot อะไรได้เท่าไหร่ก็ตามมันจะถูกหารหกนะครับอยู่ที่ว่าคนที่ถือของรอดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะพยายามรอดให้ได้ทุกคนแต่การเล่นหกคนเนี่ยมันจะเพิ่มความยากมากกว่าการที่เราเล่นสองคนในคลิปที่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีการซักซ้อมกันมานิดหน่อยนะการซักซ้อมส่วนใหญ่ก็ประสบผลนะครับผลกรรมวันนี้เราไปลองดูว่าจะเป็นยังไงเริ่มเรามีเวลาสิบห้านาทีนะครับดำเนินแผนได้เลยครับผม
หาห้องบอสกันเถอะ
เราจะไปเป็นเป็นกลุ่มหรือเปล่าเป็นกลุ่มเป็นคู่
เรา
กลุ่มก็ได้หาห้องใหญ่ๆเอาเพลง
ไปด้วยกันไปด้วยกันเพราะว่าไปด้วยกันจะมีตัวล่อตีนตามพี่มาพี่เห็นสมาชิกคนที่เจ็ดแล้วอ่ะนั่นไงวิ่งอยู่นั่นน่ะระวังแล้วกันนะแม่งวิ่งมาแล้วระวังเด้อ
ไหน สมาสมาชิกนัตตี้นัตตี้ตามหลังมาแล้ว
นะ นัตตี้ฟะด้วยใช้เพชรเม็ดนึงเพชรเม็ดนึง
ๆนะติ
เอาเราลากลงมาทำไมล่ะพ่อหลุดเสร็จแล้วขึ้นเลยหลุดเสร็จแล้วขึ้นเลย
ก็ไม่ได้อยากลากอะพี่รีบรีบย้ายห้องเถอะเออ
ฮัลโหล มาทางนี้เปล่า
ข้างหน้ามี skeleton นะ
มีมีกะโหลกมีกะโหลก เอาไง
ไปขวาไปขวาไปขวา
กระโหลกข้างหลังก็มิมิก
ไอ้เชี่ย
ไปใหญ่เลย
มีสมาชิกคนที่เจ็ดอยู่กับเราด้วยนะระวังตอนนี้เราได้ของมาทั้งหมดห้าชิ้นเท่านั้นนะครับเราทำได้ดีกว่านี้ทุกคน หกแล้วว่ะมา แล้วเราเพิ่งรู้ความลับมาว่า
ต้องหาห้องสมุดพี่นัทให้เจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย mimic เราเพิ่งรู้มาว่าเกมนี้มันมีของลับนอกเหนือจากของที่เก็บได้จากหีบด้วยนะครับเป็นพวกแบบสมบัติของพวกผู้กล้าอะไรเงี้ยคาถาอะไรเงี้ยมี drop ด้วยนะสมาชิกเราคนนึงบังเอิญไปได้มา
ไอ้เชี่ยพี่เมก
หนีไปหนีไป
รวยรวยรวย
หลุดแล้วใช่ป่ะ
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
เรียบร้อยครับพี่ข้างล่างเรียบร้อย
ไป
ในในรูครับ
จ้า
เก็บห้องใต้ดินขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปต่อไปต่อทุกคนไปทางไหนอะ
พูดไปแล้ว
ทางทางนี้ข้างหน้ามี mimic อะระวังอะ
ไปประตูแสงเดี๋ยววะ นี่มีศพเก็บยัง
มีมิกไหนกล่องนี้หรือเปล่า
กล่องนี้เลยอย่าไปเปิดอย่าไปเปิด mimic
เราเรียกกล่องว่า mimic เราเรียกไอตัวปลอมว่าตัวฉันอีกคนแล้วกันนะ จะได้ไม่งง
ได้จ้า
ใช่
อ๋อกล่องนี้คือ mimic ใช่ป่ะ
แป๊บหนึ่งแล้ว
ไอห้องนี้ห้องห้องนี้ห้องห้องห้องนี้ต้องขายสองคนน่ะแต่มันมีบอลน่ะ
ไปไปหาแชมป์ดีกว่าเปิดเลยเปิดเลยห้องนั้นน่ะ
อุ้ยมันมันไอห้องนี้น่าเข้ามากเลยอ่ะ มันมันมีมอนนะพี่
มีมอนก็แปลว่ามีของเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเหยียบ
มันต้องใช้สองคนดันดันหีบยักษ์ด้วยอ่ะเอาไง
อ่า ใครจะรับบทผู้กล้า
แล้วหีบนี้เปิดยังนี่ mimic เหรอ
อันนั้นมีมิก
มีมิกเขียด
รอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวดันอีกคนนึงมาช่วยดันหน่อยมาช่วยดันหน่อย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไป support ทีมนั้นเร็วทุกคน
มันมันต้องดันสองคนมันต้องดันสองคนต้องใช้คนนึงช่วยดัน
กำลังไปครับ ฮึบ ล่อไว้ทุกคน เอาเพชรมาให้มากที่สุด สองเม็ด ไปไปไป
สองวิไป
แล้วทางนี้อ่ะ
ทางนั้นยังไม่ได้ไปดู
มืดสนิท เอ๊ คุ้นคุ้นว่ะ
คุณคุณเหมือนตาที่แล้วเลยว่ะ
ห้องวายว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนไปไหนอีกสองคน
ไม่รู้อ่ะเขาลงไปสอง
เออฮัลโหลอยู่ไหนกัน
ผมลงมาข้างล่างอ่ะ
ลงมาแล้วเหรอเพชรแดง
แป๊บนึงเดี๋ยวลงไปเอาของให้
โอ้ย
อะโธ่เอ้ยเฮ้ยพวกเราดูดิวะโอ้ยหน้าขายหน้าชะมัดญาติเลยว่ะพวกเราดูดิเฮ้ยพวกนักผจญภัยมือใหม่อย่างนี้แหละเดินซุ่มซ่ามไม่ระวังเนื้อระวังตัวเฮ้ยไอ้เหี้ยเหยียบ
ดวงชงกับ
ห้องโถงมังกร เคยมีมังกรถูกฆ่าตายที่นี่ทางเดินนั้น
แสดงว่าอันนี้ก็ต้องทางที่พี่นัทไปเจอไอ้นั่นดิไอห้องที่พี่นัทไปเจอผีดิ
ไอห้องห้องสมุดปะนี่
นึกภาพออกยังพี่
ใช่หรือ
นี่ไงทางที่พี่พี่นัท
ไงพี่นัทห้องสมุด
หืม ใช่หรือเปล่านะ
เนี่ยที่พี่มาเจอผมรอบนั้นอะ
ไอห้องสมุดอยู่ข้างล่างเนี่ยห้องห้องสมุดเนี่ย
นั่นตัวอะไรอ่ะข้างหน้าน่ะ
นี่นี่หีบหีบ
อ่ารูปปั้นโกเลม
เอ็กโซเดียพี่โดนเน่นอยู่
เฮ้ย
พี่ไม่เคยเจอตัวนี้นะ
เก็บการ์ดครบแปดใบ
เรายังไม่เคยมาที่
เอาไป
เราจะไป
นี่นะ
ไปห้องสมุดห้องไหน
ห้องที่ พี่นัทกัน
ทำหนึ่งนะหลุดของก่อนเฮ้ยเพชรที่พื้น
ลงมาลงมาแป๊บนึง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 หยุดก่อนรอก่อนรอรอพวกนั้นก่อน
รอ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 
เฮ้ยเราได้มาสี่สิบชิ้นแล้วนะรอบนี้เรารวยแน่ทุกคนแต่ส่วนแบ่งมันเยอะว่ะต้องมีคนตายซะหน่อยอ้าวอยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตายก็แบ่งกันอยู่ดีไหม
ก็หารเท่าไม่ใช่พี่
<laughs> ใช่หรือเปล่าห้องสมุดอ่ะห้อง
ไปทางไหนอะนำเลย
ห้องสมุดอ่ะพี่จำทางได้ดี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ห้องสมุดอยู่นี้
อุ้ย หีบใหญ่หีบใหญ่หีบใหญ่
ฮะ
ใหญ่อยู่ตรงนี้
ไหน
ไปไหนกันนั่นน่ะ
มาร์ทอยู่นี่
ไหนไหน
มาร์ทดูใน map อ่ะมันจะเป็นรูปหัวคนมันจะเป็นรูปหัวคนอยู่ใน
เอากลับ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 ไปก่อนกลับกลับ
map มาร์ท
ผมเจอหีบเริ่มเทิมเลย
เออไปเอาไปเอา
ไหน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 
จะเป็นรูปหัว
เอาทิ้งตะเกียงทำไมเนี่ยตัวฉัน
ขยันกดคิวทิ้งซะด้วย
หีบเริ่มเทิม อยู่กันสองคนก็น่าจะเปิดได้นี่หว่า
นั่นไงนั่นไง
ที่เราต้องยกพวกกันมาเปิดเลยเหรอ
ใช่มันน่ากลัว
กองกองกันไป
มันน่ากลัวใช่
พี่รอแถวนี้นะมาร์ท
เปิดเลยพี่มาร์ทเปิดเลย
กลับไปห้องสมุดทุกคนห้องสมุดจึ้งมากพี่จะบอกให้หาสิบเอ็ดชิ้นแล้วทุกคนเหลือห้านาทีมาร์ทเร็วใช่หรือเปล่าทางไปห้องสมุดอะ
รวยรวยรวย้
ใช่ ใช่ ไงห้องห้องแห่งห้องของพี่นัทเลย
จริงด้วย รอก่อนรอก่อนทุกคนรอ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 พี่ขอเตือนว่าในนี้จะมีผีประมาณ
อ่าตัวฉันอีกคนอยู่ข้างใน
มีตัวฉันอีกคนนึงแล้วมีผีผู้หญิงแล้วก็มีผีเด็กผู้หญิงแล้วข้างในสุดทางขวาจะมีทางลงด้วยนะ ข้างล่างนั้นก็มีหีบไปกระจายกันเข้าไปมีหีบ
เอายังไง
ตัวฉันอีกคนกำลังมา
เต็มเลย ไปเข้าไปเอ้าเฮีย
โอ้จบแล้วรุ่นพี่
โถ่เอ้ย
รุ่นพี่
ไอพวกเด็กใหม่โอ้ยหน้าขายหน้าชะมัดญาติเลยแบบพวกเราดูดิเอ้ยจะบอกให้ว่าเป็นเทคนิคนะเว้ยการที่เราโดนเชือกผูกอ่ะเราจะไม่เสียเลือดจากการโดนมอนตีเว้ย เฮียผีผู้หญิงมาแล้วระวัง
มามามาช่วยเปิดหน่อยช่วยเปิดหน่อยช่วยเปิดหน่อยอันใหญ่อันใหญ่
เฮียเสียงลั่นมาก
ไม่ทันแล้วเออตาย
โอ้โหเพชรสองเม็ดข้างบนได้เพชรสองเม็ด
เออ
โอ้ยแต่ทำไมกูล่ะ
โอ้ อะไรกันวะน่า
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน บอกแล้วว่าห้องนี้มันลืม
อุ้ย คลานกลับหลังมาได้ไหม
โอ้ยเสียงเฮียกรี๊ดนักหนาวเนี่ย นั่นไงผีผู้หญิงข้างล่างครับ
อุ้ย อันนี้อันนี้พี่มาร์คตัวจริงหรือเปล่า
โดนตี ตัวจริงตัวจริงโดนตีหลังมา
พี่อยู่ชั้นสองเด้อ
วิ่ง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 
ข้างล่างของเต็มเลยอยากลงไปเก็บเก็บแต่เพชรได้ไหมอะข้างล่างอะ
เข้าไปไม่ได้อ่ะผี
ตายแล้วอะกำลังกลับไป
ผีอีป้าผีอีป้าบังอ่ะ
พี่เก็บเพชรแล้วสองเม็ด
แล้วก็จะตายแล้วเนี่ย
เอาล่วง โอ้โหแรงจัดโอ้โหผีผู้หญิง
เลือดผมจะหมดแล้วพี่
เฮียไอผีเฮียนี่
คือโดนถอนหายใจใส่ก็ตายแล้วอ่ะ
โอ้มันทุบกูใหญ่เลย เออ
โอ้
ทุกคนเราเหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีแล้วแล้วของเรา drop ในนั้นหมดเลยสามนาทีทุกคนเอาเอาเอา
โอ้
อยู่กับผมสิบสองก็ออกเลยก็ได้
เอาเอา ออกเลยก็ได้หาทางออกหาทางออกสามนาทีไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไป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  หีบหีบหีบงกงกจังเลยทำไมเปิดไม่ได้วะ
มิมิกเด้อ
หาทาง ทางออกอยู่ทางนี้ทิศใต้ทุกคน
เอ้า
ตะวันตกเฉียงใต้ไปเร็ว ทางนี้หรือเปล่า มีเชือกด้วยนะเนี่ยระวังทุกคนทางนี้ทางออกอ่ะนี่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 มองมากลับมาวิ่งกลับมาก่อน กระโดดอยู่กระโดดอยู่
ไหนวะ
กระโดดอยู่กระโดดอยู่ประตูนี้
ไหนพี่ อ่ะ
กอบลินมันมาพี่
สอง สองนาทีแล้วมีมีเชือกนะระวังอย่าเหยียบ
ไปเลยไปเลย
เออ
โดนเหรอ โดนเชือกแขวนเหรอ
ช่วยด้วยครับ
ไอเฮียละกอบบินตามกูมา
โอ้ยล้ม
ดึงเพื่อนยัง
ล้มครับล้ม
โอ้ยกอบบินตามมาตีอ่ะ
โอ้ย ก็บินก็บิน
ไม่รอดนะเนี่ย
ตัวฉันอีกคนมันวิ่งตามมาตีอ่ะ
แป๊บนึงนะขอจู้ก่อน โอ้ยเฮียเต็มเลย เฮ้ย
พี่นัทวิ่งไปหาทางออกเลย
พยายามอยู่เลือดกูเหลือปลายหมอยมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยหูหลุม
ไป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 
เอ้า ใครก็ได้ใครใครยังไม่ตายเก็บของ เรารีบโดดไปเลยหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายเดี๋ยวพี่รีบตามไปนะแป๊บนึงนี่มีคนล้มอยู่เดี๋ยวพี่ดึงมาหนึ่งใครอะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยใครอะ
เจอแล้ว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 ทางนี้ทางนี้
กำลังไปแป๊บนึงนะ จะเก็บเพชรใช่ไหมนั่นน่ะเอ้า พ่อหนุ่มเอ้ย ไอ้เหี้ยพื้นลื่นจัด
แล้วมันติดอะไรวะ
นั่นดิ
ระวังหลุมนะทุกคนมีหลุม
เพชร ได้แล้วขึ้นได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย ต้องกดชิปกระโดด
โอเคเปล่า
ต้องกดชิปกระโดด
ระวังหลุมระวังหลุมระวังหลุม
เฮ้ยสิบแปดวิสิบแปดวิทางออกอยู่ไหน
ออกนะออกนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่นี่พี่อยู่นี่
จะถึงแล้วสิบวิพี่เข้าทันอยู่
โอ๊ยไอ้เหี้ย
ของ โธ่รุ่นน้องมือใหม่ก็อย่างเงี้ยได้มาห้าพันแบบเศร้าๆมีของแค่สองคนที่เข้าวงนะครับก็เลยได้มาแค่นี้นี่ไงเป็นไงล่ะอยากไปห้องสมุดสุดจึ้งรอบนี้เล่นแบบไม่โลภดิเล่นแบบเอาแบบพอดีพอดีอ่ะเกินห้าสิบชิ้นคือออก
ทางออกไม่เจอ
เรา play safe กันดีกว่า
เลย ใช่เกินห้าสิบชิ้นออกเลย โอ้โหเฮีย skeleton เอา
จะดีอ่ะ
เอา
ต้องรอต้องรอ
มีสองหีบไปเนี่ยแป๊บนะ
มีคนรอดแล้ว
อุ้ยเพชรสองเม็ดเพชรสองเม็ด หีบนั้นน่ะ
ถ้ากล่องนั้นไม่ใช่ พี่พี่เตรียมวิ่งนะ
เปิด เปิดเลย เก็บเลย
อุ้ยได้เจมสีเขียว
มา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 ไปต่อ อึ๊บ โอ้มีไฟลวกด้วย เราเหลือแค่สี่คนนะเนี่ย
เอ้าโดนแขวนครับ
เฮ้ยโหยพวกมือใหม่ปะโถเอ้ยแขวนอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมเดินไม่ระวังเนื้อระวังตัวบ้างเลยกอบบิน
น่าจะมีของ
กอบบินกอบบินระวังข้างหน้ามาแล้ว ไม่น่าทักเลย ทางตันไหมล่ะแชมป์ เอาเอา
ใช่มาเอาเพชรนี่พี่
โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
มันมีเพชรเมื่อกี้มันมีเพชรอยู่
เฮียกอบบินโคตรเยอะเลย หลุดศพแป๊บ จะบอกว่าตรงน้ำตกเนี้ยมีทางลงว่ะลงว่ะเราจะลงไปในน้ำตกนะทุกคนรอบนี้
โอ้ย
เดินดีๆเด้อเจ็บตัวเด้อ
พี่มาร์คคานไปก่อนนะ
มาร์ทอยู่ไหนอะ
ร่วง ร่วงอยู่ตรงกอบบิน
ก็บินเฝ้าอ่ะ
ไอ้ท่อระบายน้ำเน่าๆ
โอ้ย
แก๊งแก๊งน้ำตกรอก่อนนะ
เราต้องเปิดเองแล้วแหละ
แก๊งน้ำตกรอก่อน มีอะไรไหมในน้ำตกอ่ะ
มีหีบแค่นั้นเองเมื่อกี้
อ๋อโอเค มาร์ทนี่นี่ใช่มาร์ทเปล่ามาร์ท
ใช่ใช่
มามาร์ทหันหลังมามาร์ท ไปจากที่นี่กันประตูขวาเลย
ปิดประตูก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย ของหายหมดเลย
ได้ จำทำไม่ได้ด้วย
เราจะมุ่งหน้าสู่โซนสีเขียวป่าวะทุกคน
ไอหีบเขียวนี้ถ้าเป็น mimic ก็น่าจะ loop เดิมอ่ะ กล้าเปิดปะ
จริงเปล่า
ต้องเสี่ยงพี่
ผมว่า mimic
จริงด้วย
แสดงว่าใช่แล้วล่ะแสดงว่า loop เดียวกัน จะได้จำไว้ว่าห้ามเปิด
เอออย่าเปิด
อ๋อได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใครใครจะล่อใครก็ได้ล่อผีให้หน่อย
ได้ดิวะ ไม่ต้องล่อมันแค่เงียบๆไว้ไม่ต้องล่อตัวเนี้ยอย่าวิ่ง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 
ต้องให้รุ่นพี่
เรียบร้อยละ
โซนอยู่ไหนกัน
ออกเลยไหม
ไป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  ลงล่างลงล่างเราไม่ไปทางสีเขียวทุกคน เราไปทางที่มันมืดมนดีกว่านี่ใครวะเนี่ยสมาร์ตี้ โอเค
ใช่
เงียบๆนะทุกคนแล้วนั่นแล้ว
ครบทุกคน
ของหาย
แล้วนั่นใครอ่ะ เอา พ่อ โถ่เอ้ย ไม่ระวังเลยอ่ะฮะแคปไทม์ น้ำตกนี่ลงไม่ได้นะ
นั้นตัวฉันอีกคน
โอ้พวกเด็กใหม่มาโถ่เอ้ยโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เบื่อหรือไงเหลือเวลาแปดนาทีครับใน dungeon แห่งนี้ เอ้า โอ้โห
อ้าวมีคนตกว่ะ
แล้วกูตายแบบนี้เลยโอ้โหแล้วเพชรอยู่ข้างล่างด้วยดิ
พี่นัทก็ล่วงไม่ใช่เหรอ
ใช่เพชรอยู่ข้างล่างแต่มองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้โคตรเศร้าเลยแล้วไฟฉงไฟฉายกูไปหมดเลยห้องสมุดอีกแล้วเหรอวะไม่เข็ดเหรอวะ
ไปห้องสมุดอีกเหรอ
แต่รอบ
อีกแล้วเหรอ
รอบนี้เราไม่ค่อยมีเงินด้วยดิ
ออกก่อน
เฮ้ยแต่ทางออกทางออกอยู่ไกลนะเว้ยพี่
ขอแค่เพชรสองเม็ดแล้วออกมาเลยพี่มีประสบการณ์ในห้องสมุดนี้มาถึงสามครั้งแล้ว
ที่พี่ที่เราไปดัก
ตามเลยครับรุ่นพี่
รู้จักเคารพสัมมาคารวะก็ดีแล้วไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังไหนวะทางไหนวะ
ครับผม ผิดผิดทางแล้วครับรุ่นพี่ทางนี้ครับ
ไหนไหนไหนอ่ะ
โอ้โถเอ้ยแผนการก็คือ
ใช่ใช่นี่แหละนี่ห้องนี้แหละ
พี่จะขึ้นชั้นสองนะเข้าไปเลยคนหนึ่ง เข้าไปวิ่งเลย
แต่พี่มัดมามามา พี่เก็บนะของผมเต็มแล้วช่องผมเต็มแล้ว
ทีทีสตาร์ล่อผีอยู่
ได้เพชรสามเม็ด
ขวาขวาขวาอันนั้นผมรู้แล้ว
ได้เพชรสามเม็ดแล้ว
ได้ได้ได้หายได้หาย ออกไหมสามสิบเอ็ดชิ้น
แป๊บหนึ่งพี่มาร์ทรอผมก่อนเลือดผมน้อย
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
อ่ะน่าต้อง
กำลังขึ้น พี่กำลังหลุดชั้นสองอยู่
กดเลยพี่มาร์ท
ไอ้เฮียมาแล้ว ได้เพชรหกเม็ดแล้ว
พี่นัทโอเคหรือเปล่าชั้นสอง
โอเคโอเค
โอเคครบไป
ออกเลยออกเลยได้หกเม็ด
มันเราเราไฟมันพ่นเหมือนกันเลยพี่
ผีมาผีมาผีมา
ได้เพชรมาเจ็ดเม็ดว่ะแต่เลือดจะหมด
ทางออกอยู่นี้ทางออกอยู่นี้ทางออกอยู่นี้
ไอ้เหี้ยพี่มาร์ทก่อน แม่งเอ้ยเสือกมีจังหวะสอง
มองไม่เห็นนำนำทางหน่อยไป
นำไปครับนำไป เพชรอยู่ที่เจ็ดเม็ด เห็นไหมคุ้มค่าบอกแล้วไม่งั้นเราจะกลับไปแบบแห้งๆกันเว้ย
ออกซ้ายไป
เฮ้ยตัวเฮียอะไร
ผีเด็กผีเด็กผีเด็ก
ไม่เอาไม่เอาเลือดไม่มีแล้ว ไม่มีเลือดแล้วไม่เอา ไม่เอา
ทางออกอยู่ทางไหนวะ
ไอ้เฮียแม่งตามแม่งวิ่งตาม
อยู่ไกลมากเลยพี่มาดูแมปดิ
พี่นัท skeleton
ไม่รู้วิ่งอยู่แป๊บนึง โอ้ยหลังเข้ากูจะตายจะตายจะตายให้ได้เลยเชี่ยยาไอ้เชี่ย
ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่
โอ้ยเนาะ
เอ้ย
มันใช่ทางออกปะเนี่ย
เหนื่อย
อุ้ยหนังหนังมังกร ไปให้ถึงนี้ทางออกอ่ะเร็ว
ไปกลับมาห้อง กลับมาห้องโถงใหญ่
อุ้ยพี่เพชรนี่ทำไมไม่เก็บอ่ะ เก็บแล้วเก็บแล้ว อุ้ยเพชรอยู่พี่เยอะมากเลยเนี่ย เปิดเลยเปิดเลยทางออกน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ทางออกไงวะพี่มา
หน้า skeleton งั้นข้างหน้า
ผมถอยมาแล้วผมโยกมาแล้ว
มีมิกปะเนี่ย นั่นไง อันบนน่าจะไม่ใช่อันบนน่าจะไม่ใช่ออกมาก่อนออกมาก่อน
Thank you
เปิดหีบยักษ์เร็วทีสตาผี
นำนำไปเลย
เอาละ เชี่ยสะพานจะถล่มมะเนี่ย
ทางออกอยู่ไหนวะ
Cap time cap time ทางนี้
เอาล่วง
พี่มาร์ททางนี้
นั่นใครอ่ะพี่ล่วงอยู่ตรงนี้เร็วเพชรอยู่กับพี่เต็มเลย ระวังตัวปลอมของฉันด้วยนะดึงหน่อยดึงหน่อย
เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ
ดึงอยู่เปล่า แอก
กดดึงไม่ได้กดดึงไม่ได้แป๊บนึง
ล่วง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  มีผีผู้หญิงตรงนั้นนะอย่าไป
โอ้กูตายก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ทรมานทรกรรมจังเลยนะ
มันสูบวิญญาณมันสูบวิญญาณ
เฮ้ยทางออกอยู่ทางนี้นี่
พี่ออกเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
กดออกเลยกดออกเลยกดออกเลย
เพชรอยู่กับพี่เป็นสิบเม็ดเลย
ไปทันแล้ว ตาย
กอบลินยักษ์อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะระวัง
เจอแล้วเจอแล้ว
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว
โอ้โห
ของ drop เต็มเลย เอ้า <laughs> ของ drop ที่พื้นเต็มเลย ได้มาสี่ร้อยครับผม แบ่งกันสลดสุดๆ สลดกว่าเดิมอีก ทุกคนเราจะจบแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เราไม่ได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาเลยในสองรอบที่ผ่านมา เราตายได้เงินมา สี่พัน ทุเรศมาก รอบนี้ขอแบบจบหลักหมื่นได้ปะวะ ถือคติไม่โลภไม่เสี่ยง ไป มามามาช่วยกันช่วยกันเร็ว
อ๋อแล้วเราโดนอะไรอ่ะ
ตอนรอบนี้ไม่ใช่แมงมุมใช่ไหม
กำลังเข็นกล่องอยู่นะ อุ้ย
แต่โดยตัวนั้นอ่ะไอตัวหัวไฟอ่ะ
ไม่ใช่แมงมุมแต่เป็นไอ้น่ะไอ้เออผีไฟอ่ะ
อุ้ย ของดี เขาได้คาถาฮิวมาทุกคน คาถาอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
คาถาไฟ
ขอ
ลองดิลองดิ
ขอสักหนึ่งฮิวขอสักหนึ่งฮิว
มันไม่ใช่ฮิวนะเนี่ย มันน่าจะไฟปะ ไหนลองดิ
ผมฮิวครับ
หนึ่งสองสาม โอ้หมด
ลองของ
ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเฮีย
ไม่ใช่ปะ
มันเดินหลบเลยเหรอ
ทำอะไรได้วะ
ผมผมฮิวผมผมฮิว
หรือว่าของพี่เป็นแค่แสงไฟเฉยๆเนี่ย
ลองลองยิงใส่เพื่อนหรือเปล่า ใครไม่มีไฟฉายมีคบเพลิงอันหนึ่งเอาไหม
อ๋อ
ไหนวะ
มันคือ revive staff มันไม่ใช่ไอ้นี่เว้ยเป็นคาถาชุบ เอาไปชุบ
พี่แซมเอาเอาคบเพลิงปะ
เฮ้ย
เอาไปชุบชีวิตอันเนี้ย เอาไปอันนึงเร็ว วางที่พื้นแล้ว เออใคร
อะไรอันนี้คือที่ชุบชีวิตเหรอ
ใช่ ใครตายก็ชุบได้เนี่ย
อ่าใช่ใช่นี่ชุบอยู่
สุดจึ้ง
ไอ้รอบนี้มาดีหรือเปล่า
ไม่รู้
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
เอ้ย
อีกแล้วอีกแล้วอย่าทักอย่าทัก
ไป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 มุ่งมั่นหน่อยทุกคน เหลือสิบสองนาที
รุ่นพี่ครับตรงนี้ไม่รู้มีของหรือเปล่า
ไหนวะ เฮ้ย
ตรงนี้ครับข้างหลังกลับกลับมาที่ห้องวายเหมือนเดิมตรงนี้ครับรุ่นพี่
คุณอย่ามาหลอกผมดีกว่า คุณคิดว่าผมมองไม่เห็นเชือกนั่นเหรอ ดู โอ้โถเอ้ย ไปติดกับ แชมป์เสีย
จะกระโดดข้ามให้ก็มาบังอ่ะ
คุณนี่เสียรู้เด็กใหม่เหรอวะ เฮ้ย ทางนี้ มาร์ท มาร์ทมองข้างบน มาข้างบนเร็ว เหลือแปดนาทีแล้วเร็ว เราเพิ่งได้ของสิบเจ็ดชิ้น ทุกคนเริ่มหาทางออกได้แล้ว
ลงข้างล่างมาพี่
มีทางไปเหรอ เฮ้ย บากันนะ
มาช่วยดันกล่องหน่อย
ห้องนี้แน่นอนเลยห้องผี ดันยังอ่ะ ทำไมเราอยู่กันสี่คนอีกสองคนไปไหนวะ ทุกคน
ไม่รู้
ข้างล่าง พี่ได้ยินเสียงผี ลั่นเลย
อ่าห้องห้องนี้ต้องเปิดสองคน
มีหีบ มีหีบ เปิดเลยครับ อันนี้น่าจะกลับไปทางเดิมไม่ต้องหรอก เฮ้ย เอาหีบมิมิกด้วย ทุกคน
อ่ะนี่ไงมารวมตัวกันแล้วนี่ใช่ไหม
ทุกคนวิ่งมาทางนี้เร็ว
ทางไหน
ทางนี้ทางนี้ย้อนกลับมานี่
ตรงผมมันมีทางไปนะ
นี่นี่ไม่แต่ทางออกอยู่นี่มัด
ผีผี
ไหน
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เกาะหน้าอยู่
วิ่งมาเลยนี่วิ่งมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหนอะ
อะไรเขียวๆในนี้
ผีเกาะหน้า
โอ้ยเหี้ย
ห้องห้องไม่ดีห้องไม่ดีรีบรีบไปให้เร็วที่สุด
วิ่งทะลุไปเลยทางออกอยู่ข้างหน้าโอ้โหโทยักษ์สองตัว
วิ่งตามใครมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้
กูตาย
มีหีบมีหีบมีหีบยักษ์
ตามกูมาปะเนี่ย
พี่นัทข้างหลัง
What อะไรข้างหลังอ่ะ
แมงมุม
ได้เพชรสองเม็ด เหรอ เราต้องขึ้นไปข้างบนตรงห้องโทรแล้ววิ่งไปทางขวาทางออกอยู่นั้นน่ะ
อ๋อโอ้โห
ไอ้เหี้ยแมงมุมจริงด้วยโอ้โหย เชือกนะระวังด้วยนะ
อ้าวห้องโทรโล่งแล้วอะ
โอ้ข้างล่างหีบเยอะมากเลย เพชรเต็มเลย
พี่นัทลงลงไปไม่ได้อะแมงมุมดัก
ไม่ไม่ไม่ต้องลงครับมาทางนี้มาทางนี้ ตรงที่พี่อยู่อ่ะอยู่ไหนอ่ะแกอยู่ไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ อือหือ
วุ่นวายจัดอะพี่มาร์ทเมื่อกี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดเชือกตาย
ตายอ่ะ
ตกผมไปตรงเนี้ย
นั่นใครอ่ะชุบหน่อย
ตายตรงไหน เริ่มโคตรไกล
โอ้โห
<laughs> กองทัพผีเต็มเลยเฮีย เอา โอ้โหกับดัก กูจะบ้าทุกคนเหลือสองนาทีต้องออกให้ได้แล้วล่ะเราจะจบแย่ๆแล้ววะทุกคนมีลูกแก้วอ่ะขอไปเอาลูกแก้วแป๊บมีเพชรด้วย โอ้โหเฮียเอ้ย ดึงหน่อยจ้าดึงหน่อยจ้าแป๊บนึงเดี๋ยวคานไปให้ ทีสตาร์ดึงพี่เร็ว มันเอาเพชรมาล่อพี่ เพชรน่ะอยากได้เพชรจังเลย นั่นไงล่ะ
แล้วทำไมมาตีกูล่ะ คนอื่นอยู่ใกล้ๆไม่ตีวิ่งมาวิ่งมาจงใจใส่หน้ากูเฉยเลยมีมีไอ้ร่างปลอม
โอ้แล้ว
พี่นัทพี่นัท
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยจบอนาถอีกแล้วของสี่สิบ
พี่นัทยี่สิบวิไม่ทันแล้วแหละ
ออกเลยออกเลยใครเจอทางออกไหมอะ เราไม่เคยติดอยู่ในนี้ด้วยดิ
เจอเจอเจอแต่ทันเบ้านั่นแหละขึ้นไปเลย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 นั่นน่ะ
เออเห็นแล้วทางออกนั่นไงไอ้เหี้ย
เจ็ดไปเลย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 
ไม่ทันว่ะไปไปวิ่งไปไม่ทัน สี่พันหารเหลือสี่ร้อย
เออ
ไม่เคยเลย
ปวดเตา
ไม่เคยเลยไอ้เหี้ยค่าชุบยังไม่คุ้มเลยแล้วแล้วการลง dungeon ในวันนี้ก็เรียกได้ว่าประสบเคราะห์กรรมอย่างใหญ่หลวงเลยนะผมสามรอบที่เราเล่นไปคือเราเก็บเราเก็บของได้เยอะมากนะรอบแรกห้าสิบชิ้นรอบสอง สี่สิบชิ้นรอบตะกี้ก็ตะกี้ก็สี่สิบชิ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมีปัญหาคือโดนดักทางออกบ้างมอนเยอะมากตายกันหมดออกไม่ทันเมื่อกี้ก็สี่สิบชิ้นก็จริงแต่ออกได้คนเดียวคนที่ถือคนที่ออกเนี่ยจะนับแค่คนที่ถือของคนนั้นเท่านั้นก็คือแบบเหลือแค่ สี่พัน แล้วก็หารเหลือสี่ร้อยก็คือไม่คุ้มค่าชุบชีวิตด้วยซ้ำ
สี่ร้อย
และนี่คือความสนุกของ Dungeon Done นะต้องบอกว่าต้องรอตัวเกมเต็มแหละถึงจะสู้กับพวกผีอะไรได้บ้างนะอย่างนี้คือสู้ไม่ได้ได้แต่หนีอย่างเดียวยากแต่สนุกก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันวันนี้นะครับผมกราบขอบพระคุณมาณที่นี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
เออ
ครับ
ท้อว่ะพวกเรา